สวัสดีครับ อยู่กับผมลูกทุ่งเสียงสวรรค์ สุวรรณ หันตุลาเหมือนเดิมนะครับ
สุวรรณ หันตุลา
วันนี้มาเบิ่งพ่อใหญ่แม่ใหญ่พากันเฮ็ดเจดีย์ทรายมื้อนี้นะครับ ก่อเจดีย์ทราย
นำโดย
แข็งแรง แข็งแรง
ตลอดกาล
แล้วใหญ่ อบต. บ่
ตลอดกาล
อบต. ตลอดกาลนะ บ่มีไผกล้าแข่งกันบ่
เออ
ครับผม เอา
น้องชายตาบุกนี่ล่ะ
ยิ้ม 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 ยิ้มใส่นะ ยิ้มใส่นะ อ้าว นี่เจ้าอาวาสวัดเจ้าสว่างครับ มาเป็นผู้ออกแบบให้กับชาวบ้านได้ช่วยกันร่วมกันนะครับ ให้สวยๆ งามๆ นะครับ
ไว้มาหาผู้ใหญ่บ้านเนี่ย
เดี๋ยวหันเบิด เดี๋ยวจะให้ดูหมดนะครับ รอบข้างรอบทิศ อันนั้นก่อเจดีย์ทรายวันนี้ยังไม่เสร็จนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็คงจะต่ออีก ต่ออีกให้สมบูรณ์ เอาชาวบ้านนะครับ ลงไปเหนื่อยๆ อันนี้ก็จะหมุนให้เห็นโบสถ์นะครับ อันนี้ก็จะมาเห็นเจดีย์ข้าว เจดีย์รวงข้าว อันนี้นะ คุณ ครับ สวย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 ครับ ผมลูกทุ่งเสียงสวรรค์ สุวรรณ หันตุลาไลฟ์สด หรือว่าลง YouTube ให้ดูนะครับ ทางนู้นทางผู้ใหญ่บ้านก็นั่งกัน ไม่บรรลุคิดวันนี้เมียจะทำอะไรให้กิน กับข้าวทำอะไรให้กินตอนเย็นนู่น <laughs> ไปถึงบ้าน นะครับ ดู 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 เวียนไปให้หมดนะครับ อันนี้ที่ตกแต่งบางอันก็ยังไม่ได้เอาขึ้นไปตกแต่งข้างบนนะครับ แต่ว่าติดไปข้างล่างอยู่ ติดไปอยู่พู้น ผู้ใหญ่บ้านกันนั่งอยู่ข้างในหมดละ ครับ นั่งอยู่ในข้างในหม่องกำนวยการหมดแล้วครับ ผู้ใดมาทานมาหยังก็เพิ่นก็เขียนลงให้ข้างในครับ เห็นบ่บัดนี้ครับ สวยงามพร้อม หม่องเพิ่นอยู่กับมีหม่องตกแต่งให้เรียบร้อย เอาเข้าไปเบิ่งใกล้ๆ จักหน่อยก็ได้นะครับ ปูน ทั้งผู้ซอยทั้งหยังซอยกันอยู่ ซอยเฮ็ดซอยสร้างนะครับ ซอยเฮ็ดซอยสร้างนะ อ้าว สวยงามครับ สวยงาม มื้อนี้ได้ส่ำนี้นะครับ มื้ออื่นก็พากันตกแต่งไปอีก เพิ่มไปอีก ความสวยงามไม่ปราณีใครนะครับ ศาลาก็เมื่อวานโชว์ไปแล้ว แต่ว่าถ้าแต่งเสร็จก็ค่อยไปโชว์อีกทีนึง อันนี้เมื่อวานยังบ่เสร็จครับ ปูนมีฮอดล้อครับ สมัยก่อนเอิ้นล้อ ภาษาไทยเอิ้นเกวียน <laughs> สวยงามครับ แต่ละอย่าง ชาวบ้านสามหนอง ช้างครับ ช้าง ช้าง ช้างใหญ่ก็มี เอาโอเคครับ โอ้ย <laughs> โอ้ย มันก็เวียนไปเบิดอยู่เนาะ <laughs> โอ้ เอา เอาไปเบิดแล้วเนาะ มันเวียนได้อยู่ <laughs> เอาครับ เดี๋ยวนี้พระอาจารย์สมบัติควบคุมเองนะครับ เจดีย์ทรายครับ เจดีย์ทรายนะครับ พากันเฮ็ด พากันเฮ็ดนะครับ ก่อสร้างอยู่ ค่ำแล้ว บางคนก็กลับบ้าน เมียคุมกลับบ้านแล้วบางคน <laughs> นะครับ กำลังก่อสร้างเจดีย์ทรายครับ โอ้ ผู้ใดเมื่อยก็ลงไปนั่งพักครับ เฮ็ดเบิดมื้อเนาะครับ มันก็เมื่อยตั๊ว เบิดมื้อเบิดเว็น ซอยกัน นั่นกับผู้ใหญ่ลี่ ย่างมาแล้วพุ้นนะ พุงออกหน้าอุโยโยมาพุ้นนะ <laughs> อีก 2-3 ปีข้างหน้า จักสิเก็บไว้ใส่พุงเพิ่น <laughs> จักสิเก็บไว้หม่องใดนะครับ อ้าว ของวัดแก้วสว่างเด้อ วัดแก้วสว่างบ้านสามหนองครับ หนองเม็ก หนองกุง หนองเจริญนะครับ สุดสวย สุดสวย เดี๋ยวมื้ออื่นสิถ่ายตอนประดับตกแต่งให้สวยงามอีกทีหนึ่งครับ อันนี้เพิ่งเริ่มก่อนะครับ เพิ่งเริ่มก่อ เจดีย์ยังบ่เสร็จครับ เริ่มก่ออยู่ กำลังเริ่มก่อ ให้เป็นทราย เป็นชั้น เป็นชั้นมาก่อน เจดีย์ทรายครับ เจดีย์ทราย อันนี้เป็นฝีมือของชาวบ้านสามหนองนะครับ ช่วยกัน ช่วยกัน ก็ให้ดูกันทั่วหน้านะครับ ถ้าใครเข้ามาดูให้ดูกันทั่วหน้า ทำอยู่ข้างๆโบสถ์นะครับ ทำอยู่ข้างๆโบสถ์ ทำอยู่ข้างๆโบสถ์นะครับ ให้ดูครับ ตืด อ้าว อันนั้นโบสถ์นะครับ อันนั้นโบสถ์ โบสถ์แล้วก็มา เจดีย์รวงข้าวอีกทีหนึ่งนะครับ เจดีย์รวงข้าวอีกทีหนึ่ง ดู สวยๆ งามๆ นะครับ สวยๆ งามๆ ให้ดูความสวยงามของเจดีย์รวงข้าวนะครับ เห็นไหม มองไกลๆ สวยงามไหมครับ เหมือนกัน ยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะครับ ยังไม่เสร็จสมบูรณ์ งานมันเยอะ งานมันเยอะ อันนี้ก็แค่ 90% นะครับ 90% ยังไม่เสร็จนะครับ ให้สมบูรณ์กว่านี้ก่อนนะครับ ก็ไปทางนู้นอีกก่อน ทางวิหารใหญ่ วิหารใหญ่อยู่นู้นครับ วิหารใหญ่ วิหารใหญ่ เดี๋ยวให้ดูขึ้นไปอีกนะครับ วิหารใหญ่ ครับผมนู่นเห็นแต่ยอดฉัตรนู่นครับ ยอดฉัตรวิหารใหญ่ ยอดฉัตรนะครับ สูงสูงนู่นนะครับ อันนี้ก็ที่แขวนอยู่ใต้เต็นท์นะครับ แขวนอยู่ใต้เต็นท์ก็สิเอาขึ้นโยงขึ้นไปใส่กับวิหารนะครับ ให้ดูกันสวยงาม ทุกคน พอเหนื่อยแล้วก็นั่งพักกันนะครับ พอหายเหนื่อยก็ขึ้นไปทำอีกนะครับ หายเหนื่อยก็ขึ้นไปทำอีกนะครับผม สองคนขมักเขม้นอยู่ กำลังเฮ็ดอยู่ หวนบักจกตอกไม้ปอกปอกปอกเลย <laughs> หวนบักจกตอกลงไปเพิ่นน่ะ เพิ่นน่ะ สุดยอดนะครับ แต่ละคนแต่ละคน ซอยกันเฮ็ดซอยกันทำนะครับ อาหารก็สมบูรณ์ แต่ละมื้อแต่ละเว็นนะครับ มีแต่คนบริจาคเข้ามาเฮ็ดให้ชาวบ้านได้กินนะครับ บริจาคเข้ามาให้ชาวบ้านได้กินกัน ซื้อนั่นซื้อนี่ บางทีก็น้ำเปล่าหรือว่าเครื่องดื่ม เครื่องดื่มชูกำลังก็มา ชาวบ้านที่มาออกมาเฮ็ดซอยอยู่นี่ก็ดีใจครับ กับข้าวกับน้ำบ่ได้ขาดตกบกพร่อง แม่บ้านก็พากันมาเฮ็ดกับข้าวยามเว็น หมดพ่อบ้านก็พากันเฮ็ดงานนี่ แม่บ้านเฮ็ดกับข้าวแล้วก็มาซอยงานคือเก่าครับ มีทั้งงานผู้หญิง งานผู้ชาย ตกแต่งแต่ละอย่างแต่ละอย่างนะครับ อาจารย์ก็ควบคุมอยู่นะครับ เพราะอาจารย์แล้วก็มาออกแบบทุกอย่างแหละครับ มาซอยนี่ อาจารย์ออกแบบทุกอย่างนะครับ ช่วยทำตลอดนะครับ ช่วยทำตลอดสำหรับพระอาจารย์สมบัตินะครับ เจ้าวัดวัดแจ้วสว่างแห่งนี้นะครับ ก็อะไรดีอะไรสวย เดี๋ยวอาจารย์แนะนำให้ทำ ชาวบ้านก็ทำตามนะครับ มาทำอยู่นี้เพื่อให้ชาวบ้านได้มีความสามัคคีกัน เวลาถึงเวลาสนุกก็สนุกนะครับ พองานวันที่ 12 13 เสร็จ ก็ลงนากันแล้ว ชาวบ้านเข้าฤดูทำงาน ครับ สำหรับคลิปนี้ ผมลูกทุ่งเสียงสวรรค์ สุวรรณ หันตุลาก็ขอจบไว้แค่นี้นะครับ คลิปนี้ คลิปหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ